GT Movie ภูมิใจเสนอ นาจา2เด็กปีศาจพิชิตราชามังกร คำเตือน เนื้อหาในคลิปมีการสปอยหนัง คลิปนี้ผมขอคนละไลค์ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ไปรับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับ หลังจากที่โดนพลังฟ้าพิโรธจากสวรรค์เนื่องจากนาจามีอายุได้เพียง 3 ปี ว่าหยวนซื่อเทียนจุ้นสาบนาจาเอาไว้ แต่เอาปิงก็พยายามเข้าไปช่วยนาจาทำให้เขาโดนพลังฟ้าพิโรธเหมือนกัน ตอนนี้วิญญาณนาจากับเอาปิงถูกเก็บไว้ในดอกบัวเจ็ดสี จนถึงตอนนี้ไทอี้จะนำวิญญาณของทั้งสองมาทำเป็นรูปร่างใหม่ โดยที่เขาไปรวบรวมชาวบ้านมา เพื่อเก็บหัวบัวที่เกิดจากดอกบัวเจ็ดสี ทุกคนทำงานกันอย่างขยันขันแข็ง พอเก็บเสร็จแล้วก็เอามาฝานเปียกออกบดผสมน้ำดังไฟต้มเพื่อสกัดเอาผงหลังจากที่ได้แล้วก็นำหัวบัวมาเทกองไว้2กองและผลักทั้งสองเข้าไป แต่ว่าขั้นตอนมันยังไม่เสร็จไทอี้เรียกหมูบินออกมา ความทรงจำของมันนั้นเป็นเลิศไม่มีใครสามารถเทียบได้ และเชี่ยวชาญด้านการแกะสลักเมื่อเสร็จแล้ว ทั้งสองก็มีรูปร่างเหมือนเดิมเป๊ะแต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์ไทอี้บอกว่าต้องรอให้แป้งมันแห้งซะก่อนสักพักแม่ทัพหลีกับฮูหยินและทหารจำนวนหนึ่งก็ได้ควบม้าเข้ามาเพื่อบอกว่าตอนนี้เขารวบรวมกำลังพลของเมืองเฉินถังกวนเอาไว้ให้เตรียมพร้อมแล้วเพื่อป้องกันเฉินกงเป้ากับพอมังกรทะเลตงไห่มารุกรานเนื่องจากพวกเขาคิดว่าเอาปิงเสียชีวิตไทอี้ก็บอกให้พวกเขาสบายใจได้เพราะว่าพอมังกรรับหน้าที่จากสวรรค์ให้มาปราบปีศาจใต้ทะเลพวกเขาจะไม่สามารถออกมาได้ส่วนเฉินกงเป้าก็ไม่มีอะไรต้องกลัวเพราะว่าตอนนี้เอาปิงกลับมามีชีวิตแล้วเพราะว่าฝีมือของหมูบินที่เขาสอนมาเองกับมือนาจาก็มีความเห็นว่าการแกะสลักไม่ต้องเหมือนตัวจริงเป๊ะๆก็ได้นะทำให้เขาหล่อกว่านี้ได้ไหมไทอี้จึงมองหน้าพ่อกับแม่ของนาจาฮูหยินก็บอกว่าเอาเลยแม่ทัพหลีก็ตกลงนาจาขอให้เขามีรูปร่างที่สูงขึ้นและมีกล้ามซึ่งหมูบินก็จัดให้แต่ว่าขอให้หล่อและอ่อนโยนแต่พ่อขอแบบแข็งแกร่งแบบดุดันนาจาขอแบบน่ามองน่ารักนิสัยดีแต่ว่าทั้งสามก็ขอมากจนเกินไปทำให้หมูบินทำไม่ทันเขาเลยยื่นมีดให้เพื่อให้นาจาทำเองซะเลยว่าตัวเขาต้องการแบบไหนนาจาเลยคว้ามีดมาแกะสลักและบอกว่าควรให้เขาทำเองตั้งนานแล้วในระหว่างที่รอนาจาไทอี้ก็ได้ทำการบ่มเอาปิงเอาไว้ในน้ำเพราะว่าเขาคือธาตุน้ำแล้วห่อไว้ด้วยบัวเจ็ดสีเวลาผ่านไปสักพักก็บ่มเสร็จแต่ก็ต้องรอให้พลังฟื้นตัวแบบสมบูรณ์ก่อนส่วนนาจาเขาก็แกะสลักเสร็จพอดีเขาบอกว่าเวอร์ชันนี้แหละน่าจะดีที่สุดแต่เขาอาจจะต้องใช้เวลานานนิดหน่อยเพื่อเก็บรายละเอียดนาจาก็บอกไทอี้นะครับว่าใช้เวอร์ชันแรกก็น่าจะโอเคหลังจากนั้นนาจาก็ต้องมาบ่มร่างกายด้วยไฟเพราะตัวเขาเกิดมาจากธาตุไฟในระหว่างที่บ่มนาจาอยู่นั้นทหารก็ได้มารายงานว่าตอนนี้ศัตรูได้ขึ้นมาจากทะเลมันเหมือนกับเจ้าเฉินกงเป้าเลยแม่ทัพหลีก็บอกให้ไทอี้ทำพิธีต่อ ส่วนตัวเขาจะไปจัดการเรื่องนี้เอาปิงก็บอกว่าเขาจะไปด้วยแต่ไทอี้ก็บอกนะครับว่าต้องรอให้ธูปหมดซะก่อนเพราะว่าร่างกายยังไม่สมบูรณ์ 100% ตัดมาที่หน้าเมืองตอนนี้พวกทหารก็ได้มาตั้งกองทัพเพื่อรับมือกับศัตรูที่ตอนนี้พวกมันลอยอยู่หน้าเมืองมันก็คือเฉินกงเป้าคนเดียวแม่ทัพหลีก็บอกว่าตอนนี้เมืองเฉินถังกวนมีกำลังพลมากมายปรมาจารย์ไทอี้ก็อยู่ที่นี่นายคนเดียวรับมือไม่ได้หรอกเจ้าเฉินกงเป้าก็บอกนะครับใครว่าข้ามาคนเดียวละฮือพร้อมทั้งโชว์กรงเล็บมังกรขึ้นมาก่อนที่ภาพจะตัดมาที่เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นภายในถ้ำของเผ่ามังกรทะเลตงไห่มังกรตัวนี้ก็คือราชามังกรแห่งทะเลจีนตะวันตกส่วนพ่อของเอาปิงคือราชามังกรแห่งทะเลจีนตะวันออกมังกรตัวสีแดงก็คือราชามังกรแห่งทะเลจีนใต้และนี่ราชามังกรทะเลเหนือก่อนที่เจ้ามังกรตะวันตกจะได้มอบกรงเล็บที่สามารถเปิดวาร์ปได้ให้กับเฉินกงเป้าเพื่อเอาไปฝากเมืองเฉินถังกวนแล้วตัดต่อรอยร้าวให้เปิดมาที่ฝั่งใต้ทะเลเพื่อนำสัตว์ประหลาดใต้ท้องทะเลให้ยกทัพออกไปได้มันก็ได้บีบกรงเล็บนั้นจนแตกออกแล้วนำมารวมกับชุดกลายเป็นแส้แยกท้องฟ้ามันก็ได้ทำการผ่าท้องฟ้าออกเป็นวงกลมเพื่อทำการล้อมเมืองเอาไว้ลาวาจากโลกปีศาจใต้ทะเลก็ได้ไหลทะลักออกมารวมไปถึงกองทัพเผ่าปีศาจจำนวนมหาศาลที่เตรียมพร้อมออกรบส่วนทางด้านไทอี้ที่ตอนนี้กำลังทำพิธีอยู่พวกเขาก็เจอกับปีศาจพรายน้ำและทหารยามที่ถูกขังเอาไว้เมื่อภาคที่แล้วพากันมุดดินขึ้นมาทำให้เจ้าพรายน้ำรีบหนีไปทันทีเลยนะครับไทอี้จึงบอกให้ทหารทั้งสองมาสร้างม่านพลังป้องกันพวกนาจาเอาไว้ตอนนี้กองทัพปีศาจพวกมันก็เริ่มเปิดศึกและดูเหมือนว่าพวกมนุษย์จะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกมันปีศาจโจมตีทั้งบนบกและแอบลงไปใต้น้ำเพื่อเข้ามาในกำแพงเฉินกงเป้าก็ออกคำสั่งว่าอย่าให้มีใครรอดไปได้แม้แต่คนเดียวนายพลปลาหมึกที่มีหลายมือไล่ฟันพวกทหารจนแม่ทัพหลีต้องมารับมือตัดหนวดของมันออกแต่มันก็งอกใหม่ได้ส่วนนายพลหลามที่มีความแข็งแกร่งและตัวใหญ่ฮูหยินก็ได้เข้ามารับมือมันกระโดดมาฟันฮูหยินจนดึงอาวุธไม่ออกทำให้มันโดนเล่นงานจนร่วงลงมาแม่ทัพหลีก็รับมือเจ้าปลาหมึกจนมันตั้งตัวไม่ทันเขาก็พยายามบอกกับเฉินกงเป้านะครับว่าเอาปิงยังไม่ตายเมืองเฉินถังกวนกับเผ่ามังกรสามารถปองดองกันได้ฮูหยินก็ได้ช่วยบอกอีกแรงว่าตอนนี้ไทอี้กำลังสร้างร่างใหม่ของเอาปิงขึ้นมาตอนแรกเฉินกงเป้าไม่เชื่อนะครับจนมันมองไปเจอกับม่านพลังมันจึงรีบตรงไปที่นั่นทันทีแม่ทัพหลีกับฮูหยินก็ตามไปด้วยพอมาถึงเอาปิงก็รีบบอกให้เฉินกงเป้าหยุดสงครามตอนนี้เลยเพราะว่าไทอี้สร้างร่างเขาขึ้นมาใหม่แล้วแต่มันก็หันไปเจอดอกบัวของนาจาที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เฉินกงเป้าพยายามฟาดแส้ลงมาเพื่อไม่ให้นาจาได้เกิดแต่มันก็มาติดม่านพลังไม่สามารถฟาดแส้ลงมาได้มันพยายามอยู่หลายครั้งจนมันเหนื่อยไปเองไทอี้ก็ท้าให้ฟาดแส้ลงมาเลยเพราะว่าเขามั่นใจในม่านพลังมันก็ทำให้เฉินกงเป้าเปิดวาร์ปใต้ทะเลมังกรทั้งสามก็ลอยออกมาเผชิญหน้ากับไทอี้เขาก็ถึงกับตาค้างก่อนที่มังกรทั้งสามจะรวมพลังกันปล่อยออกมาทำให้กำแพงระเบิดขึ้นแม่ทัพหลีกับฮูหยินที่เพิ่งมาถึงก็โดนแรงระเบิดและพอฝุ่น PM หายไปมังกรทั้งสามก็เจอว่าเอาปิงสร้างพลังน้ำแข็งขึ้นมาป้องกันเอาไว้ ราชามังกรก็สัมผัสลมหายใจของลูกชายได้เขาจึงรีบถอดกายทิพย์รีบขึ้นมาจากถ้ำทันทีที่เจอหน้ากันเอาปิงก็ได้สลบก่อนที่พ่อจะกลายร่างมาพยุงเขาเอาไว้เอาปิงก็ขอโทษคุณพ่อที่เขาทำภารกิจเพื่อเผ่ามังกรไม่สำเร็จในขณะเดียวกันดอกบัวของนาจาก็บ่มเสร็จพอดีไทอี้ก็บอกกับราชามังกรนะครับว่าร่างที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่มันไม่สามารถทนต่อพลังงานมหาศาลได้นาจาก็รีบวิ่งเข้ามาหาเอาปิงแต่ว่าตอนนี้ร่างกายของพวกเขาทั้งสองยังไม่เต็ม 100% ไทอี้ไปอยากให้นาจาวู่วามร่างกายจะทำงานหนักไม่ได้ในอนาคตและการที่สร้างสองร่างพร้อมกันมันทำให้กินพลังงานดอกบัวเจ็ดสีนาจาเลยคิดว่าหากไม่มีร่างกายวิญญาณของเอาปิงก็จะสลายเขาเลยขอให้ไทอี้หาทางช่วยเอาปิงด่วนแต่ว่าเขาก็ไม่มีทางรักษาร่างกายของเอาปิงค่อยๆกลายเป็นผงเขาก็ได้ขอร้องให้พ่อยกเลิกการทำสงครามก่อนที่วิญญาณของเอาปิงจะลอยออกมานาจาก็บังคับไทอี้ให้คิดหาวิธีด่วนจนเขาบอกว่าต้องให้เอาปิงมาสิงร่างนาจาก่อนนาจาก็ดีใจที่ได้ยินเช่นนั้นเขาบอกให้เอาปิงรีบเข้ามาและทันทีที่รวมร่างนาจาก็รู้สึกแปลกประหลาดเพราะเขาได้ยินเสียงเอาปิงดังอยู่ในหัวไทอี้ก็บอกว่ามันจะมีอาวุธวิเศษอยู่ชิ้นหนึ่งที่เป็นสมบัติอยู่ในพระราชวังยูซูมันมีผลในการฟื้นฟูพลังเวทมนต์ของอาวุธวิเศษหลังจากที่ใช้แล้วดอกบัวเจ็ดสีจะกลับมาใช้ได้อีกแน่นอนเฉินกงเป้าก็บอกกับราชามังกรนะครับว่าที่นั่นเข้าไปได้ยากมีแต่ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่จะเข้าไปได้แต่เขาก็มีแผนเพราะว่าที่นั่นจะเปิดให้ทุกคนมีสิทธิ์มีส่วนร่วมในการทดสอบวรยุทธ์หากผ่านการทดสอบก็จะได้บรรลุลัทธิเต๋าแต่ว่าไทอี้เขาก็ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่านาจาเขาเต็มไปด้วยพลังปีศาจทันทีที่เขาแสดงกังฟูตัวตนที่แท้จริงของเขาก็จะถูกเปิดเผยเฉินกงเป้าเลยบอกว่าให้ใช้จิตของเอาปิงก็ไม่มีใครสามารถจับได้แล้วและถ้าหากพวกเขาชนะทั้งสองก็จะได้กลายเป็นเทพอีกด้วยแต่ว่าแม่ทัพหลีก็มองว่าแบบนั้นมันไม่ถูกต้องพวกเขาจะต้องนำเรื่องนี้ไปรายงานให้สวรรค์รู้มันก็ทำให้เอากวางไม่พอใจเขาสั่งให้มังกรจับตัวแม่ทัพหลีเอาไว้และบอกว่าหากลูกชายเขาเป็นอะไรไปเขาจะฝังทุกคนที่อยู่ในเมืองเฉินทังกวนไปพร้อมกับลูกชายของเขานาจาก็บอกให้ราชามังกรหยุดนะครับและบอกว่าเอาปิงคือเพื่อนของเขาเขาจะหาทางช่วยแน่นอนแต่ถ้ากล้ามาแตะต้องเฉินทังกวนเขาจะฉีกวังมังกรออกเป็นชิ้นๆเอากวงเลยสั่งให้ปล่อยทั้งสามลงมาและบอกว่านอกจากนาจาและไทอี้แล้วห้ามใครออกไปจากเมืองเฉินทังกวนแม้แต่ก้าวเดียวเขาก็ได้ฝากเฉินทังกวนไว้กับเฉินกงเป้าก่อนที่นาจาจะเดินทางฮูหยินเธอก็ได้ขอกอดลูกชายแต่เขาก็มีความเขินอายที่จะกอดแม่นะครับเขากระโดดไปขึ้นหมูบินฮูหยินก็เอาของอร่อยที่เธอทำห่อไปให้นาจากินระหว่างทางด้วยก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทางด้วยความเป็นห่วงลูกชายฮูหยินก็วิ่งมาตะโกนบอกว่าร่างกายของเขาต้องการพลังไฟเพิ่มอย่าใช้พลังมากเกินไปพ่อแม่มาอยู่ด้วยดูแลตัวเองให้ดีนะลูกในระหว่างทางไทอี้ก็ถามนาจาว่าการกอดแม่มันผิดตรงไหนนาจาก็บอกนะครับว่ามันเชยแล้วพวกเขาก็ได้กินอาหารบนหมูบินไทอี้จึงบอกนาจาว่าระหว่างการทดสอบอย่าปล่อยออร่าปีศาจออกมาให้ใช้พลังของเอาปิงแทนให้พลังของเอาปิงควบคุมร่างกายของนาจาแต่ก่อนที่เขาจะทำได้จะต้องมีการฝึกซ้อมกันก่อนให้เอาปิงควบคุมร่างกายของนาจาแล้วมาต่อสู้กับไทอี้และนี่ก็คือเหตุผลที่จะต้องซ้อมพวกเขาทั้งสองไม่สามารถควบคุมพลังได้นาจาก็พยายามโจมตีจนเขากลิ้งลงไป เกือบตกลงไปในบ่อโคลนไทอี้จะวิ่งมาช่วยแต่เขาดันล้มทับนาจาสิ่งนี้มันทำให้ไทอี้พอใจมากเขาขำนาจาที่ตัวเปื้อนโคลนทำให้นาจาโมโหและด่าไทอี้ไปชุดใหญ่ว่าตัวเขาไปถึงอาจารย์เล่นเหมือนเด็กไปได้พวกเราจะไปถึงพระราชวังยูซูอยู่แล้วยังจะมาติดเล่นอีกทำตัวไม่น่าอุ่นใจเลยมันก็ทำให้ไทอี้ถึงกับพูดไม่ออกเลยนะครับแต่เขาก็นึกอะไรดีๆออกพร้อมกับหยิบยาวิเศษตัวหนึ่งขึ้นมากินแล้วนาจาจะหลับทันทีเอาปิงก็จะสามารถควบคุมนาจาได้อย่างสมบูรณ์นาจาเขาก็ดีใจรีบเทยานั้นใส่ปากทันทีเลยนะครับไทอี้ก็บอกไม่ทันว่ากินแค่เม็ดเดียวพอไม่นานยาก็ออกฤทธิ์ก่อนที่เอาปิงจะลุกขึ้นมาตอนนี้เขาก็สามารถคุมร่างนาจาได้อย่างสมบูรณ์แล้วไทอี้บอกให้มาประลองกันอีกครั้งคราวนี้เขาจะเอาจริงอยากให้เอาปิงแสดงฝีมือให้เต็มที่ไปเลยก่อนที่เขาจะพุ่งตัวเข้ามาและต่อสู้กับเอาปิงสักพักก็กลับมาตั้งหลักที่เดิมเอาปิงก็ขอคำชี้แนะไทอี้ก็บอกว่าเขาฝีมือไม่เลวแต่ยังเทียบชั้นเขาไม่ได้เอาปิงเลยบอกว่าอาจารย์มีอาการเลือดกำเดาไหลซึ่งไทอี้ก็บอกนะครับว่าอากาศมันร้อนน่าจะเกิดจากการดื่มน้ำน้อยไปหน่อยจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงเทือกเขาคุนหลุนมีผู้คนมากมายมาเข้าแถวเพื่อฝึกวิชากับอาจารย์เมื่อฝึกสำเร็จจะได้กลายเป็นเทพไทอี้บอกให้เอาปิงดูจี้สีเขียวมันเป็นใบรับรองของที่นี่ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ให้พกมันไปด้วยและพี่ชายทั้งสองของนาจาพวกเขาก็มาฝึกอยู่ที่นี่จนได้กลายเป็นเทพไปแล้วซึ่งเขาก็เล่าให้เอาปิงฟังนะครับว่าตอนนี้นาจาหลับอยู่และยังบอกอีกว่านาจาเป็นเด็กที่เกเรมากไทอี้จึงยกตัวอย่างพี่ชายทั้งสองเล่าให้นาจาฟังเพื่อที่เขาจะได้เอาเป็นแบบอย่างที่ดีและตัวของนาจาเองเขาก็เคารพพี่ชายทั้งสองมากนะครับและพอมาถึงพระราชวังยูซูพวกเขาก็เจอกับนักล่าปีศาจอันดับหนึ่งที่เดินทางกลับมาจากการล่าปีศาจพอดีพวกเขาเดินทางไปทุกที่ที่มีสัตว์ประหลาดที่ไปสร้างความวุ่นวายให้กับโลกและหัวหน้าทีมล่าปีศาจในปัจจุบันเขาเป็นศิษย์คนโตที่มีชื่อว่าลู่อิงก่อนหน้านั้นตำแหน่งนี้มันน่าจะเป็นของเฉินกงเป้าพวกเขาก็ได้บินขึ้นมาจนถึงพระราชวังยูซูและนี่ก็คือเตาเทียนหยวนติ่งเป็นสมบัติสำคัญของที่นี่นะครับพวกเขาเดินเข้ามาข้างในเพื่อมาเจอกับผู้อมตะนิรันดร์ผมขอเรียกว่าอาแปะนะครับไทอี้ก็ทักทายศิษย์พี่และบอกว่าเขาพาลูกศิษย์เข้าทดสอบเพื่อเป็นเทพอาแปะก็รู้จักนาจานะครับเพราะว่าเขาคือหลิงจู่ที่กลับชาติมาเกิดแต่ว่าอาแปะไม่เคยเห็นตัวจริงของนาจาว่าเขาสง่างามแค่ไหนก่อนที่ยาจะหมดฤทธิ์นาจาจึงได้ตื่นขึ้นมาอาแปะก็เอะใจไทอี้เลยบอกว่าช่วงนี้เขาซ้อมหนักไปหน่อยแต่นาจาก็เดินไปเพื่อชิงช่องไทอี้เลยรีบมาดึงกางเกงขึ้นแล้วบอกว่าที่นี่คือพระราชวังยูซูนาจาก็บอกนะครับว่ากระเพาะปัสสาวะเขาขยายตัวอาแปะเลยบอกให้แม่นางเหือตงพานาจาไปเข้าห้องน้ำในระหว่างที่เดินไปนาจาก็พยายามถามแม่นางหือว่าวังนี้สร้างขึ้นมาได้ยังไงแล้วใช้เงินไหมแล้วเงินได้มาจากที่ไหนแม่นางหือบอกว่าที่นี่ห้ามส่งเสียงดังก่อนที่เธอจะรีบเดินไป แต่ตอนนี้นาจาปวดฉี่หนักมาก เขาเลยวิ่งไปเหยียบกระโปรงของแม่นางเหือจนขาดออก เธอจึงจะรีบไปเปลี่ยนกระโปรง และบอกให้นาจาไปห้องน้ำเอง แต่ว่านาจาไม่รู้ทาง แม่นางเหอจึงตะโกนบอกว่าเดินตรงมาแล้วเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย พอนาจาเดินเข้ามาถึง เขาก็ชมห้องน้ำของสวรรค์นะครับ ว่ามีรสนิยมที่ดีมาก ก่อนที่เขาจะทำการฉี่ พอฉี่เสร็จก็เดินออกมา แต่เขาก็หาทางกลับไม่เจอ เขาเดินไปเดินมาอยู่ 4-5 รอบ ก่อนที่แม่นางเหอจะเปลี่ยนกระโปรงเสร็จ เธอเลยบอกให้นาจาเดินตามเธอมา และพอมาถึงอาแปะก็กำลังชมไทอี้อยู่ ที่เปลี่ยนโอสถปีศาจให้เป็นไปทางที่ดีขึ้น ก่อนที่อาแปะจะเอาน้ำอมฤตแห่งคุลุนมาให้ดื่ม มันเป็นยาบำรุงชั้นดี กระถางหนึ่งใบ ใช้เวลาสะสมอยู่ครึ่งปี นาจาก็หยิบน้ำขึ้นมาดื่ม และพอเห็นโถเขาก็รีบปูดทิ้งทันทีเลยนะครับทำให้เขาโดนมะเงกไปหนึ่งดอก และบอกว่าช่างเป็นสาวกที่หยาบคาย ขอประทานอภัยด้วย ก่อนที่ไทอี้จะเอาน้ำขึ้นมาดื่ม นาจาก็มากระซิบบอกว่าเขาปัสสาวะลงไปในน้ำนี้ ไทอี้ก็ถึงกับสมักน้ำแม่นางเหอก็ตกใจ นาจาก็บอกว่าอาจารย์ของเขาก็หยาบคายเหมือนกัน ไทอี้เลยขอให้อาแปะเริ่มการทดสอบนาจาทันที เขาเลยจะให้ลู่อิงไปเป็นกรรมการในการทดสอบในครั้งนี้ โดยด่านแรกจะให้นาจาไปปราบปีศาจที่โลกมนุษย์ ตัดมาที่เฉินถังกวน แม่ทัพหลีก็ได้มาหาเฉินกงเป้า เพื่อขอให้ทีมแพทย์ออกไปซื้อสมุนไพร แต่ว่าเฉินกงเป้าก็ไม่ยอมให้ไปนะครับ และบอกให้ทหารเอาคนที่จับได้มา เพราะเขาพยายามออกไปนอกเมือง ซึ่งมันก็คือเจ้าพลายน้ำ เจ้าพลายน้ำก็พยายามบอกว่ามันก็เป็นปีศาจเหมือนกัน แม่ทัพหลีเลยบอกว่าพลายน้ำตนนี้ เขาเป็นคนจับมันมาเอง เพื่อเคลียร์ความบริสุทธิ์ให้ลูกชาย ตอนนี้เรื่องมันจบแล้ว และพลายน้ำตัวนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหาย ตัวเขาไม่เกี่ยว ให้ปล่อยเขาไปเถอะ เจ้าพลายน้ำก็บอกนะครับ ว่าเรื่องนี้เขาเป็นแค่ตัวประกอบ อย่าให้เขามีบทมากเลย เฉินกงเป้าก็ไม่ยอมปล่อยไปอยู่ดี ก่อนที่พวกทหารจะสามารถจับสายลับที่มาจากนอกเมืองได้ ทันทีที่เห็นเฉินกงเป้า เขาก็เรียกพี่ชายทันทีเลยนะครับ พร้อมกับกลายร่างคืนร่างเดิม ซึ่งเขาก็คือเฉินเสี่ยวเป้า น้องชายแท้ๆของเฉินกงเป้านั่นเอง พวกเขาไม่ได้เจอกันมาเป็นร้อยปี พ่อได้ให้เสี่ยวเป้ามาตามหาพี่ชาย โดยใช้เข็มทิศระบุตำแหน่งของเฉินกงเป้าได้ ซึ่งเขาเป็นคนมอบมันให้กับน้องชายเอง น้องชายบอกว่าพ่อสบายดี แข็งแรงและมีพลังทุกวัน เพราะเขากินยาอายุวัฒนะ กลุ่มสัตว์ประหลาดจากทุกประเทศ ต่างพากันเข้ามาเพื่อขอเป็นลูกศิษย์คุณพ่อ และเหตุผลที่เสี่ยวเป้ามาหาพี่ชายในวันนี้ เพราะเขาต้องการขึ้นไปยังพระราชวังยูซูเหมือนพี่ชาย ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาฝึกฝนหนักเพื่อจะได้ขึ้นไปบนสวรรค์ เขาจะเดินหน้าทำความดี เพื่อเป็นเกียรติแก่วงตระกูล แม่ทัพหลีก็เห็นนะครับ ว่าเด็กคนนี้มีจิตใจที่ดี เสี่ยวเป้าก็ถามพี่ชายว่ามาทำอะไรที่นี่ แล้วนี่ทหารใต้บังคับบัญชาของพี่หรือทำไมต้องมาล้อมที่นี่ไว้ด้วย ซึ่งเฉินกงเป้าก็อ้ำอึ้งไม่กล้าตอบนะครับแม่ทัพหลีเลยพูดตัดขึ้นมา ว่าเฉินกงเป้ามาที่นี่ เพื่อปกป้องเมืองเฉินทังกวน ที่ถูกรุกรานจากพวกสัตว์ประหลาด ขอบคุณท่านเฉินกงเป้า ที่มีความเมตตาในครั้งนี้ มันยิ่งทำให้เสี่ยวเป้าทึ่งในตัวพี่ชายมากขึ้นนะครับทำให้เสี่ยวเป้าคิดว่าเป็นเจ้าพลายน้ำที่เข้ามาบุกเมือง เฉินกงเป้าก็บอกกับน้องชาย ว่าให้รอเขาอีกสักปีได้ไหม พวกเขาจะได้เลื่อนยศเป็น12เซียนแห่งคุหลุนแล้วเขาจะฟุ้งซ่านไม่ได้หลังจากที่เป็นแล้วเขาจะพาน้องชายขึ้นไปเองเสี่ยวเป้าที่ผิดหวังแต่ก็ตกลงเพราะเขาเชื่อมั่นในตัวพี่ชายเขาจะกลับไปฝึกแปลงร่างเป็นมนุษย์ให้คล่องกว่านี้ซะก่อนเฉินกงเป้าเลยนำสิ่งที่เขาเก็บสะสมตั้งแต่เขาเข้าไปในพระราชวังมาให้น้องชายมันเป็นยาวิเศษที่เฉินกงเป้าได้รับมันเป็นของขวัญในการฝึกฝนหนักเป็นเวลากว่า10 ปีและก่อนที่จะไปเขาก็ได้ตะโกนบอกพี่ชายว่าให้เป็น12เซียนเร็วๆนะส่วนเขาจะกลับไปตั้งใจฝึกวิชาและถึงแม้แม่ทัพหลี่จะช่วยเฉินกงเป้าไม่ให้เสียหน้าก็ตามเขายังไม่ยอมใจอ่อนให้ออกไปซื้อยาอยู่ดีนะครับและพาเจ้าพลายน้ำนี้ออกไปด้วยแม่ทัพหลี่ก็บอกว่าเขาไม่ได้ช่วยเฉินกงเป้าแต่ว่าเด็กคนนั้นเขามีความคิดที่ดีอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองและก่อนที่แม่ทัพหลี่จะกลับเฉินกงเป้าก็บอกให้ทิ้งรายการส่วนผสมของยาเอาไว้เขาจะให้ลูกน้องออกไปซื้อมาให้ตัดมาที่ด่านที่1ชุมชนตู้เฉิงมันคือหมู่บ้านของปีศาจกาวฮอกที่สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านในขณะที่พวกมันรวมตัวยืนกินอาหารกันอยู่นาจาก็ได้เหาะลงมาและประกาศให้ทุกตัวรู้ว่าพวกมันกำลังจะตายเพราะเขาลงมาเพื่อปราบปีศาจให้สิ้นซากแต่ว่าพวกกลาวฮอกก็ไม่สนใจนาจาสักตัวเลยนะครับเขาเลยไปปัดถ้วยอาหารของมันออกมันก็ยังงงอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันกำลังอร่อยอยู่เลยมันก็ได้ร้องขึ้นมาทำให้ทุกตัวมองมาตามเสียงพี่ใหญ่ของพวกมันที่ดูน่าเกรงขามแต่ว่านาจากลับหัวเราะทำให้น้องเล็กไม่พอใจและบอกให้พี่ใหญ่มาเติมสีสันให้นาจาหน่อยจะได้หัวเราะไม่ออกพี่ใหญ่ก็ถือกระบองเดินเข้ามานาจาจึงรีบกินยาไป1 เม็ดเพื่อให้เอาปิงคุมร่างและทำการปล่อยพลังขู่พี่ใหญ่เห็นพลังแล้วก็ยืนอึ้งไปสักพักก่อนจะยื่นอาวุธให้น้องเล็กน้องเล็กก็ไม่อยากแย่งจุดเด่นจากพี่ใหญ่นะครับแต่การต่อสู้กับเด็กมันเป็นอะไรที่ไร้ยางอายและพอถูกบังคับน้องเล็กเลยยอมที่จะสู้นะครับแต่ทว่าตอนนี้นาจาเขากลับตื่นขึ้นมาพวกเขาก็สงสัยว่าทำไมนาจาถึงตื่นไทอี้กับพวกเทพก็ยืนดูอยู่ห่างๆเพื่อดูการทดสอบของนาจาไทอี้รู้สึกถึงงานที่กำลังจะเข้าเพราะคราวที่แล้วนาจาเขากินยาเกินขนาดทำให้เขาหลับยาวคราวนี้นาจาเกิดอาการดื้อยาขึ้นมาในขณะที่เขาจะกินยาเพิ่มน้องเล็กก็ฟาดกระบองลงมาขวดยาก็หลุดมือลอยเข้าไปในหม้อน้ำซุปลู่อิงที่เห็นเช่นนั้นเขาก็บอกกับไทอี้ว่าให้นาจาไปฝึกมาใหม่สัก 2-3 ปีก่อนดีไหมแล้วค่อยกลับมาไทอี้บอกว่านาจาชอบล้อเล่นกับพวกสัตว์ประหลาดแบบนี้ล่ะรอดูไปก่อนนาจาก็พยายามเดินมาที่หม้อน้ำซุปแต่ปรากฏว่ายามันได้ละลายไปในหม้อน้ำซุปหมดแล้วนาจาเลยยกซดไปทั้งหม้อเลยในขณะที่น้องเล็กจะเข้าไปซ้ำพี่ใหญ่ก็เข้ามาและบอกว่าเขาจะจัดการเองนาจาที่กินซุปหมดเป็นจังหวะที่พี่ใหญ่ฟาดลงมาพอดีร่างของพี่ใหญ่ก็ลอยขึ้นไปไทอี้ก็บอกนะครับว่าเห็นไหมเขาแค่แกล้งเฉยๆพี่ใหญ่ที่ไม่ทันตั้งตัวก็บอกว่าเมื่อกี้เขาโดนอะไรก่อนที่เขาจะวิ่งเข้าไปหานาจาเพื่อให้เขาจัดชุดใหญ่จนพี่ใหญ่ไม่มีโอกาสตั้งตัวนาจาถีบร่างพี่ใหญ่ขึ้นไปข้างบนก่อนที่จะใช้ไม้หวดไปเต็มๆแต่ว่าตอนนี้เอาปิงกับอ้วกน้ำซุปออกมาจนหมดน้องเล็กบอกให้พี่ใหญ่รอดูอย่างเดียวว่าเขาจะจัดการกับเด็กนี่ยังไงส่วนเอาปิงก็บอกนาจานะครับว่าเขาทนรสชาติของอาหารไม่ไหว เขาเลยอ้วกออกมาทำให้เขาโดนถีบและโดนจัดชุดใหญ่ไทอี้ก็ร้อนรนอยากส่งยามาให้แต่ไม่มีโอกาสเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเหมือนกับนาจาตอนนี้เขาจะต้องกลับไปกินทุกอย่างที่อ้วกออกมาในระหว่างที่เดินทางไปนั้นนาจาก็ถูกเล่นงานจากน้องเล็กซึ่งเขาก็โดนไปหลายดอกซึ่งก็มีแต่ดอกจังๆนาจาก็พยายามสวนกลับแต่ก็ไม่โดนทำให้เขาโดนจับเหวี่ยงลงพื้นพอลอยขึ้นมาก็โดนหมัดคู่ร่างลอยไปกระแทกกับหม้อน้ำซุปและเพื่อพลิกชะตากรรมของชีวิตนาจาเขาจะไม่ยอมย่อท้อพร้อมกับปีนขึ้นมาบนหม้อน้ำซุปเพื่อกินมันแต่ว่าเขาจะต้องคอแข็งและฮากออกมาอีกรอบเพราะว่านั่นคือฮากสดๆและดอกสุดท้ายนาจาโดนถีบไปที่หน้าเต็มๆร่างเขาลอยไปกระแทกกับหินทำให้หินนั้นตกมาทับนาจาน้องเล็กก็ได้รับเสียงชื่นชมว่าเขามีทักษะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมทำให้พี่ใหญ่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับเขาเลยเดินเข้ามาหานาจาอีกครั้งก่อนที่เขาจะทุบลงมาเอาปิงก็ตื่นขึ้นพอดีพี่ใหญ่ก็โดนชกไปที่จุมดังทำให้เขาถึงกับร้องไห้ออกมาเอาปิงก็ขอบคุณนาจาที่เขาสลบได้ทันเวลาพอดีน้องเล็กก็มาปลอบพี่ใหญ่และบอกว่าเขาจะแก้แค้นให้เองแต่เขาก็โดนเอาปิงจับหมัดเอาไว้แล้วฟาดลงกับพื้นไปมาก่อนที่จะทำการเหวี่ยงน้องเล็กไปใส่พี่ใหญ่กวาดทุกอย่างออกไปจนกระแทกกับภูเขาทำให้พวกที่เหลือพากันวิ่งหนีไปคนละทางลู่อิงเลยส่งสัญญาณให้พวกเทพลงมาจับพวกปีศาจกราวฮอกที่ตอนนี้ไม่มีทางหนีพวกเขาจะต้องจับมันให้หมดทุกตัวหากเหลือรอดแม้แต่ตัวเดียวมันก็จะสร้างปัญหาไม่หยุดลู่อิงจะนำพวกมันทั้งหมดไปที่พระราชวังยูสู่เพื่อเปลี่ยนความชั่วร้ายให้กลายเป็นความดีเขาก็สังเกตว่านาจามีหน้าตาผิดปกติไทอี้เลยรีบมาพูดดักหน้าเอาไว้ว่าบางทีเขาก็หล่อบางทีเขาก็ขี้เหร่เป็นธรรมดาไทอี้บอกให้นาจาระวังตัวให้มากขึ้นเพราะเมื่อกี้เขาลุ้นเกือบจะเป็นลมด่านที่2นาจาจะต้องมาประลองยุทธกับสุดยอดอาจารย์ฝีมือไร้เทียมทานซึ่งนาจาและไทอี้ไม่มีทางชนะได้เลยเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นโปรดติดตามในคลิปต่อไปหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ